สวัสดีครับทุกท่านครับ การบรรยายคราวนี้จะเป็นการบรรยายเนื้อหาในบทที่ สิบ ของหนังสืออุณหพลศาสตร์เบื้องต้น โดยอาจารย์ทศพลเขตเจนการนะครับ เนื้อหาในส่วนนี้เนี่ยจะว่ากันด้วยเรื่อง เอ่อสิ่งสามสิ่งนะครับที่เราจะต้องเข้าใจนะครับ ก็คือพลังงานที่นำไปใช้ได้หรือ available available energy นะครับ งานย้อนกลับได้ก็คือ reversible reversible work แล้วก็งานความย้อนกลับไม่ได้ก็คือ irreversibility ในส่วนนี้จะพูดถึงตัวแรกก่อนนะครับ ส่วนที่เรียกว่าเป็นพลังงานที่สามารถนำไปใช้ได้นะครับ เริ่มต้นนี่ให้พิจารณาจากรูปก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจว่า คำว่าพลังงานที่สามารถนำไปใช้ได้หรือว่า exergy เนี่ยมันมันดูกันยังไงนะครับ ลองดูรูปสองรูปนี้นะครับ รูปแรกเนี่ย จะเป็นรูป ถังแก๊ส แอล พี จี นะครับ วางอยู่ในห้อง อันนี้หุ้มฉนวนอย่างดีนะครับ หมายความว่า ห้องนี้เนี่ยตัดขาดจากสิ่งแวดล้อมเลย คือไม่มีการแลกเปลี่ยนความร้อน ไม่มีการแลกเปลี่ยนงานกับ กับสิ่งแวดล้อมนะครับ อุณหภูมิในห้องเนี่ยสามสิบองศาเซลเซียสนะครับ แก๊สอยู่เต็ม ถังพร้อมที่จะเผาได้นะครับ ส่วนรูปที่สองเนี่ยก็เป็นตอนที่แก๊สถูกเผาจนหมดถังไปแล้วนะครับ แล้วก็อุณหภูมิในห้องเนี่ยร้อนขึ้นกลายเป็นหกสิบองศานะครับ สองสถานการณ์ในสองรูปเนี่ยมันจะมีพลังงาน ภายในห้องเนี่ย เท่ากัน เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ เราหุ้มฉนวนเนี่ยหมายความว่าเราตัดขาดห้องนี้ออกจากสิ่งแวดล้อมไปแล้ว เพราะฉะนั้น อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นภายในห้องนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ภายในห้องนี้ครับ เพราะฉะนั้นพลังงานภายในของ ภายในห้องนี้เนี่ยก็จะเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าถามว่า รูปไหนเนี่ยพร้อมที่จะผลิตงานได้สูงกว่ากัน นะครับ รูปไหนที่สามารถ พร้อมที่จะผลิตงานได้สูงกว่ากันนะครับ คำตอบก็จะต้องเป็นรูป A เพราะว่าตอนที่เรามีก๊าซเต็มถังเนี่ย มันพร้อมที่จะเผาไหม้ถูกไหมครับพอมันพร้อมที่จะเผาไหม้เนี่ยมันก็จะได้ความร้อนสูง พอที่จะเป็นอ พอที่จะไป ขับ เครื่องยนต์ความร้อนนะครับ เช่นอาจจะมี ระบบ ต้นกำลังไอน้ำหรือว่า Rankine Cycle อย่างง่ายเนี่ยนะครับ แอล พี จี ที่อยู่เต็มถังเนี่ย มันก็อยู่ในสภาพที่มันพร้อมจะเผาไหม้ แล้วก็ให้ความร้อนแก่ boiler เพื่อผลิตไอน้ำแล้วไอน้ำตัวนั้นก็ไปปั่น turbine เพื่อไปปั่นไฟต่อไปนะครับ แต่พอเรามาดูรูปที่สองเนี่ย แก๊สมันไม่มีแล้วนะครับ มันไม่สามารถ พร้อมที่จะเผาไหม้เพื่อให้อุณหภูมิระดับ เกือบเกือบพันองศาได้ มันก็มีแค่อากาศร้อนหกสิบองศาเท่านั้น ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเอาความร้อนระดับหกสิบองศาเนี่ยไป ไปเป็นแหล่งความร้อนให้กับเครื่องยนต์ความร้อนเนี่ยมันก็จะผลิตงานได้น้อยมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นโดยโดยไอเดียโดยแนวคิดเนี่ยรูปสองรูปนี้เนี่ยก็จะให้ ให้ความรู้สึกแรกของเรานะครับว่าไอการพิจารณา ศักยภาพในการผลิตงานสูงสุดนี่เราดูกันแบบนี้นะครับว่า มันอยู่ในสภาพที่มันพร้อมที่จะผลิตงานได้สูงสุดหรือไม่นะครับ ทีนี้ ลองดูกรณีตัวอย่างนะครับ สมมุติเรามีแหล่ง ความร้อนหรือแหล่ง พลังงานหรือว่า thermal reservoir เนี่ยที่มีอุณหภูมิคงที่เท่ากับ T นะครับ แล้วก็กำลังส่งความร้อนออกมาในปริมาณ Q นะครับ ข้างล่างนี่เรายังไม่ดูนะครับสมมติเราดูว่าอ่าเรามีแหล่ง พลังงาน T นะครับอุณหภูมิ T แล้วก็สามารถส่งพลังงานความร้อนออกมาในปริมาณ Q นะครับ เราก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่า แหล่งพลังงานอันนี้เนี่ยมันจะสามารถให้งานออกมาสูงสุดได้เมื่อไหร่นะครับในในสถานการณ์ไหนนะครับ เวลาเรามีความร้อนเนี่ย เวลาเรามีความร้อนตัว Q ตัวนี้นะครับถ้าเราอยากจะผลิตงานเราต้องทำยังไงครับ อย่างแรกคือ มันต้องมีเครื่องยนต์ความร้อนถูกไหมครับ หรือว่า heat engine ที่จะเปลี่ยนรูปพลังงานความร้อนให้กลายเป็น งาน นะครับ ถัดไป เครื่องยนต์ความร้อนนั้นจะผลิตงานได้สูงสุดก็ต่อเมื่อมันต้องเป็น เครื่องยนต์คาโน หรือว่ามันต้องเป็นเครื่องยนต์ที่ทำงานเป็นวัฏจักรย้อนกลับได้นะครับ แล้วข้อแม้อันที่สามเนี่ยถ้ามันจะผลิตงานได้สูงสุด จริงๆเนี่ย แหล่งความร้อนที่มันคายความร้อนทิ้งไปเนี่ยหรือว่าไอ้ตัว ที แอล หรือว่าแหล่งความร้อนอุณหภูมิต่ำเนี่ยจะต้องเป็นแหล่งความร้อนอุณหภูมิต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นะครับนั่นก็คือ บรรยากาศ นะครับเพราะฉะนั้น ลองไล่ไล่ไล่ความคิดให้ให้ฟังใหม่นะครับ สมมุติถ้าเรามีแหล่งพลังงานที่สามารถ แหล่งพลังงานที่มีอุณหภูมิ T นะจะยกตัวอย่างเช่น อาจจะเป็นการเผาไหม้เชื้อเพลิงเราให้อุณหภูมิคงที่ที่พันองศาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สมมติเรามีแหล่งพลังงานอุณหภูมิคงที่ T นะครับให้ความร้อนออกมาปริมาณ Q เราอยากจะเปลี่ยน Q ตัวนี้ให้เป็นงาน แล้วเปลี่ยนให้มันได้มากที่สุดเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรนะครับ เงื่อนไขแรกแน่นอนเราต้องมีเครื่องยนต์ความร้อนเพื่อเปลี่ยนรูปพลังงานความร้อนให้กลายเป็นงานนะครับ สอง เครื่องยนต์นั้นต้องเป็นเครื่องยนต์ย้อนกลับได้หรือว่าเครื่องยนต์คาโนมันถึงจะให้งานสูงสุด และสามแหล่งความร้อนอุณหภูมิต่ำที่เครื่องยนต์เครื่องนี้มันคายความร้อนทิ้งไปเนี่ยจะต้อง เป็นอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นั่นก็คืออุณหภูมิบรรยากาศนะครับ พอมันเข้าเงื่อนไขสามข้อนี้เนี่ยมันถึงจะให้งานสูงสุดออกมาได้ นะครับ เวลาเรามาวาดรูปก็วาดรูปได้แบบนี้นะครับคือเรามีแหล่งพลังงาน T อุณหภูมิ T จ่ายความร้อนออกมา Q มันจะผลิตงานได้สูงสุดก็ต่อเมื่อต้องมีเครื่องยนต์ความร้อน เครื่องยนต์นี้ต้องย้อนกลับได้นะครับ แล้วแหล่งความร้อน อุณหภูมิต่ำเนี่ยจะต้องเป็นแหล่งความร้อนที่มีอุณหภูมิต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็คืออุณหภูมิบรรยากาศนะครับ เวลาเราเอาไปวาดบน ที เอส diagram เนี่ยถ้าเรายังจำได้อยู่เนี่ยก็คือ เครื่องยนต์คาโนมันจะวาดรูปบน ที เอส diagram ออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะครับ พื้นที่ใต้เส้น T เนี่ย ก็คือ คิว เอช นะครับคือ Q ตัวที่เข้ามาตรงนี้นะครับ ส่วนพื้นที่ใต้เส้น ที ศูนย์ เนี่ย มันก็คือพื้นที่ ที่แทนตัว คิว แอล หรือ คิว ศูนย์ ในรูปนี้นะครับ ก็คือความร้อนทิ้งเพราะฉะนั้น ส่วนที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีชมพูเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เป็นงาน สูงสุดที่เราเอาไปใช้งานได้นะครับ เราเรียกส่วนนี้เนี่ยว่าเป็น available energy นะครับ ส่วนใต้เส้น ที ศูนย์ หรือว่าใต้เส้นอุณหภูมิบรรยากาศเนี่ยเป็นส่วนที่ เราจำเป็นต้องทิ้งครับเพราะว่าใน ในความเป็นจริงเนี่ยเราไม่สามารถเอาพลังงานส่วนนี้มาใช้ได้เพราะว่า ด้วยกฎข้อที่สองเนี่ยด้วยตัว Kelvin Planck Statement มันบอกว่ามันต้องมีความร้อนคายออกไปส่วนหนึ่งเสมอไม่อย่างนั้นก็เครื่องยนต์ความร้อนนั้นทำงานไม่ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขอให้เข้าใจว่าณตอนนี้เนี่ย ทุกอย่างที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่เกิดขึ้นนะครับคือมันเป็นเรื่องที่เราสมมุติเพื่อ ที่จะ คำนวณว่าถ้า เรามีแหล่งพลังงานอยู่ก้อนหนึ่ง เราจะสามารถเปลี่ยนเป็นงานได้สูงสุดเท่าไหร่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือมันเป็นเรื่องสมมุตินะครับเพราะว่า ในความเป็นจริงเราคงดึงงานออกมาได้เท่านี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าสมมติว่าถ้าเราจะดึงออกงานออกมาสูงสุดเนี่ยมันต้องทำงานในลักษณะนี้ นะครับ แล้วงานสูงสุดที่เราดึงออกมาได้ทางทฤษฎีเนี่ยก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า available energy หรือว่าพลังงานที่สามารถนำไปใช้ได้นะครับ ทีนี้ของจริงเนี่ยไอ้ส่วนที่สามารถนำมาใช้ได้เนี่ยเราเอาไปผลิตงานได้จริงๆเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอันนั้นก็เราก็วิเคราะห์มาแล้วตามที่เราเรียนมาตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงบทที่เก้าเนี่ยนะครับเราก็วิเคราะห์ได้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ เวลาเราวิเคราะห์เป็นตัวเลขนะครับ สมมติเราตั้งกฎข้อที่หนึ่งเนี่ย เราก็จะวิเคราะห์สมดุลพลังงานได้ว่าตัวนี้ขนาดของงานย้อนกลับได้เนี่ยมันจะเท่ากับ ขนาดของ Q ที่เข้าลบ Q ที่ออกนะครับก็ตามนี้นะครับ ส่วนเวลาเราวิเคราะห์กฎข้อที่สองเนี่ยถ้าเราดู delta S ระหว่างจุดนี้กับจุดนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะคำนวณได้จาก นิยามของ entropy เลยแหละก็คือ Q ส่วน T ฮะหรือว่า Q ส่วน T จะจะเป็น Q ส่วน T เส้นบนก็ได้หรือ Q ส่วน T เส้นล่างก็ได้นะครับ อันนี้ก็มาจากนิยามของ entropy เลยนะครับ ดี เอส เท่ากับ ดับเบิลยู ส่วน T ถ้าเป็นกระบวนการย้อนกลับได้นะครับซึ่งตรงนี้เราสมมติว่าเป็นกระบวนการย้อนกลับได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราสองสมการนี้มาผสมกันนะครับแล้วก็ ดึง ดึงตัวร่วมออกมานะครับ เราก็จะเขียนได้ว่าเป็น Q คูณกับวงเล็บหนึ่งลบ T ศูนย์ส่วน T นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถ มองในมุมนี้ได้นะครับเรามองว่า ถ้าเรามีแหล่งความร้อนพลังงานให้ที่ให้พลังงาน Q ออกมาเนี่ย งานที่เราสามารถนำไปใช้ผลิตงานได้ สูงสุดเนี่ย มันจะมี สัดส่วนเท่ากับหนึ่งลบ T ศูนย์ส่วน T ของ พลังงานที่มาจากแหล่งพลังงานนะครับ คือสมมติ Q นี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากแหล่งพลังงานถามว่าเราเอาไปเราเอาพลังงานก้อนนี้ไปใช้ผลิตงานได้สูงสุดเท่าไหร่คือสามารถเอาพลังงานก้อนนี้ไปใช้งานได้สูงสุดเท่าไหร่ ก็ในสัดส่วนเท่านี้ครับในเปอร์เซ็นต์เท่านี้ นะครับ เพราะฉะนั้น ในพื้นที่ไดกราฟเนี่ยถ้าเราจะมองอีกมุมหนึ่งก็คืออ่าพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยคือพลังงานที่มีอยู่ในตัวแหล่งพลังงานถูกไหมครับ แต่ว่า ส่วนที่เอาไปใช้ได้คือเท่านี้ แล้วก็ส่วนที่เราเอาไปใช้ไม่ได้จำเป็นต้องทิ้งเนี่ยก็คือส่วนนี้นะครับก็ อันนี้คือ ส่วนที่มีอยู่ทั้งหมดนะครับก็จะเท่ากับส่วนที่เอาไปใช้ได้ รวมกับส่วนที่เอาไปใช้ไม่ได้นะครับ ทีนี้แหล่งความร้อนบางอย่างอาจจะเป็นแหล่งความร้อนที่อุณหภูมิไม่คงที่ ก็ได้อย่างเช่น ถ้าเรามี heat exchanger หรือว่าเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนเนี่ยแล้วก็มีของไหลร้อนวิ่งเข้าใช่ไหมครับแล้วก็คายความร้อนไปให้กับของไหลสายเย็นนะครับ เราจะเห็นอุณหภูมิใน ในนี้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ก็อุณหภูมิ ขาเข้ามันจะค่อยๆลดลงนะครับจนไปจนถึงขาออก ทีนี้ ถ้าเราจะเอาความสมมุติว่าเราจะ ลองพิจารณาว่าไอ้ความร้อนในเส้นนี้ มันสามารถเอาไป ใช้งานได้สูงสุดเอาไปใช้ผลิตงานได้สูงสุดเนี่ยเท่าไหร่ นะครับ เอ่อเนื่องจาก ตอนนี้แหล่งความร้อนอุณหภูมิไม่คงที่นะครับ เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะมีเครื่องยนต์คาโนแค่เครื่องเดียวเพราะว่าคือเครื่องยนต์คาโนนี่มันต้องทำงานที่ ระหว่างแหล่งความร้อนอุณหภูมิคงที่สองแหล่งถูกไหมครับแต่ตอนนี้เนี่ยข้างบนมันไม่คงที่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง สมมตินะครับต้องจินตนาการเอาว่าถ้าเรามีเครื่องยนต์ความร้อนเครื่องยนต์คาโนเนี่ย เครื่องเล็กๆเครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอีกเครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยก็คือต้องมีเครื่องยนต์คาโนเครื่องเล็กๆเนี่ยหลายๆเครื่องนี่มาวางต่อต่อต่อกัน นะครับแล้วก็รับ ความร้อนมาที่อุณหภูมิคงที่ในช่วงสั้นๆเนี่ยหลายๆเครื่องนะครับเอามารวมกันแล้วก็เนี่ยมันถึงจะเป็นงานสูงสุดที่ผลิตได้นะครับ เราก็คิดคล้ายๆเดิมครับ เราอยากจะรู้ว่า งานสูงสุดที่เราจะผลิตได้เนี่ยเป็นเท่าไหร่ ถ้าตามสมดุลพลังงานก็คือ ต้องเท่ากับความร้อนเข้าลบความร้อนออกถูกไหมครับ ทีนี้พอดูกฎข้อที่สองเนี่ย เดลต้า S เนี่ยในรูปนี้เนี่ยถ้าเราดูเส้นล่างมันง่ายใช่ไหมครับมันก็คือ คิว ศูนย์ ส่วน ที ศูนย์ เลยแต่พอดูเส้นบนเนี่ยเนื่องจาก Q มันต้องเป็น Q เล็กๆๆๆหลายๆอันมาบวกกันเนี่ยเราก็เลยต้องเขียนให้อยู่ในรูป del Q ส่วน T นะครับก็คือมันก็จะต้องเป็นดูกันทีละส่วนเล็กๆเนี่ยนะครับว่ามันให้ Q ส่วน T เข้ามาเท่าไหร่ พอเราจับสองสมการนี้รวมกัน เราก็จะได้ว่างาน หรือว่าพลังงาน ที่เราสามารถนำไปใช้ได้เนี่ยมันจะเท่ากับแหล่งพลังงานทั้งหมดใช่ไหมครับพลังงานทั้งหมดลบด้วยส่วนที่เราเอาไปใช้ไม่ได้ ซึ่งก็คือส่วนที่อยู่ใต้เส้นอุณหภูมิบรรยากาศ ที ศูนย์ delta S นะครับ เพราะฉะนั้นก็ โดยสรุปเนี่ยก็คือถ้าเรามีแหล่งความร้อนที่เราที่มันให้พลังงานออกมา Q เนี่ย เราจะไม่สามารถเอาไปใช้ได้หมดนะครับมันจะมีส่วนหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องทิ้งไปเพราะว่ามันอยู่ใต้อุณหภูมิบรรยากาศซึ่ง เราไม่สามารถดึงออกมาใช้ได้จริงๆนะครับเพราะว่าไม่งั้นมัน ในในกฎข้อที่สองมันมันห้ามเราไว้นะมันไม่สามารถ ทำให้เราสามารถลดลงไปต่ำกว่าแหล่ง ความร้อนอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดคือบรรยากาศได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะสรุปได้แบบนี้ครับพลังงานส่วนที่นำไปใช้ได้เนี่ยหรือ available energy เนี่ยมันจะอยู่ระหว่างอุณหภูมิของแหล่งพลังงานแล้วก็อุณหภูมิบรรยากาศ นะครับ แล้วก็ส่วนที่มันอยู่ต่ำกว่าอุณหภูมิบรรยากาศเนี่ยเราก็จำใจต้องทิ้งไปนะครับเราไม่สามารถเอาไปใช้ได้จริงๆนะครับ งั้นส่วนแรกก็แนะนำว่า มันมีพลังงานส่วนที่นำไปใช้ได้เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับอีกส่วนหนึ่งจำเป็นต้องทิ้งนะครับจากแหล่งความร้อนที่มีพลังงานเต็มๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวในส่วนถัดไปจะพูดถึงตัวที่เราเรียกว่าเป็น reversible work นะครับ